วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้วันที่ 27 เมษายน 2514 ทีมงานวิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่าขอเสนอฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 4 ทีมสุดท้าย คู่ระหว่างราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเจ้ายุโรปจากลาลีกาสเปน เตรียมพบกับสิงโตน้ำเงินครามเชลซี ยอดทีมย่านลอนดอนจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ทั้งสองทีมฟาดแข้งกันในช่วงดึกดื่นคืนวันอังคารที่ 27 เมษายนเวลา 02:00 ตรง หรือเข้าสู่วันพุธที่ 28 เมษายนตามเวลาประเทศไทยณสนามอัลเฟรโด ดิ สเตฟาโน สเตเดียมกรุงมาดริดประเทศสเปน ทางฝั่งเจ้าบ้านราชันชุดขาวเรอัลมาดริดโดยการคุมทีมของซีดานยังคงทำผลงานในถ้วยหูใหญ่ได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเคย โดยรอบที่ผ่านมาพวกเขาคว่ำหงแดงลิเวอร์พูลด้วยสกอร์2นัด 3-1 เข้ารอบได้อย่างสวยงามทว่าผลงานในเกมลีกยังลุ้นหนัก เกมล่าสุดทำได้เพียงเปิดบ้านเจ๊ากับเรอัลเบติสแบบไร้สกอร์ ตอนนี้มี 71 แต้มตามหลังจ่าฝูงแอตเลติโกมาดริดอยู่ 2 แต้มด้วยกันมีสถิติไม่แพ้ใคร 17 นัดติดต่อกันรวมทุกรายการ เป็นสถิติที่น่าสนใจอย่างมาก ทางด้านสภาพความพร้อมของนักเตะก่อนลงสนามในเกมนี้จะขาดลูคัส บาสเกส เซอร์กิโอ ลามอส เฟงกลองเมนดี้ และเฟเดริโก บันเบเด้ 4 รายที่ไม่พร้อมกับเกมนี้ ส่วนโทนี่ โครสมีโอกาสคืนสนาม ทางฝั่งทีมเยือนสิงโตน้ำเงินครามเชลซีของโทมัส ทูเคิลตั้งแต่ก้าวเข้ามาคุมทีมผลงานก็ดีเรื่อยๆทุกรายการ โดยรายการนี้พวกเขาสามารถล้มปอร์โต้ด้วยสกอร์ 2-1 ผ่านเข้าสู่รอบนี้ได้อย่างหวุดหวิดเหมือนกัน ส่วนผลงานในลีกก็ยังปังต่อเนื่อง เกมล่าสุดเฉือนชนะขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ด 1-0 ตอนนี้อยู่อันดับที่ 4 ของตารางคะแนน แต่โอกาสลุ้นแชมป์ลีกเป็นไปได้ยาก ดีที่สุดคือรั้ง 4 อันดับแรกไว้ให้ได้ มีสถิติ 3 นัดหลังสุดไม่แพ้ใคร ทางด้านความพร้อมของนักเตะก่อนลงสนามจะขาดเพียงแค่มาเตโอ โควาซิชรายเดียว นอกนั้นพร้อมลงสนามได้ทุกราย ทัศนฟุตบอลคู่นี้แม้ว่าเจ้าถิ่นอย่างเรอัลมาดริดจะทำผลงานได้ในเกมลีกไม่สู้ดี แต่การไม่แพ้ใครมาถึง 17 เกม และผลงานและฟอร์มที่ยอดเยี่ยมในการเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกตรงนี้ไม่สามารถมองข้ามพวกเขาได้เลย แถมเกมนี้ยังได้เล่นในบ้านอีกด้วย พอถึงถ้วยนี้ทีไรมักเล่นดีกันทั้งทีมแดนกลางที่ดูโรยรายกลับมีชีวิตชีวาเล่นด้วยความเก๋าอย่างมาก ที่สำคัญแข้งแทบทุกรายที่อยู่ในทีมเคยประสบความสำเร็จในถ้วยนี้กันทั้งนั้น ดังนั้นพวกเขารู้ว่าควรเล่นกันอย่างไร ต่อกันที่เชลซี เวลาเล่นรายการนี้พวกเขาเน้นรัดกุมกันอย่างมาก เน้นผลสุดๆทำให้หลายครั้งรูปเกมไม่ต่อเนื่อง โอกาสได้บุกน้อยไปเสียหน่อย เกมนี้คงหวังไม่แพ้เป็นอย่างน้อย ขอเก็บเอาเวโกให้ได้เป็นพอ ซึ่งก็ต้องดูว่านักเตะจะทำตามแผนของตัวกุนซือได้หรือไม่ บอลคู่นี้แลดูจะสูสี แต่อย่างไรก็ตามเชื่อประสบการณ์จากเจ้าบ้านเรอัลมาดริดมากกว่าสำหรับอัตราการต่อรองของคู่นี้อิงจากเว็บยูฟาเบตได้เปิดราคาที่เรอัลมาดริดต่อปปทีมต่อชนะกินเต็มเสมอเสียครึ่งและแพ้เสียเต็ม ซึ่งราคานี้ถือว่าสวยงาม เพราะอย่างที่บอกเรอัลมาดริดถ้วยนี้กินแกยาก เล่นเหนียวที่สำคัญดูทรงเชลซีเกมนี้ไม่อยากจะพลาดด้วย อาจจะรอจังหวะมากกว่า ซึ่งตรงนี้ทำให้เจ้าบ้าน น่าจะมีโอกาสได้ลุ้นทำประตูมากกว่าครับ ตัวรุกความเร็วสูงหน้าเป้าก็คม ส่วนทีมเยือนเน้นมากเกินไป อาจจะด่านแตกพลาดท่าแพ้ ทีมงานวิเคราะห์บอลยูฟ่าฟันธงเลยว่าให้อยู่ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดแชมป์ยุโรป 13 สมัยได้เลยครับ มาแน่ครับผม